สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับการรีวิวการ์ดแวนการ์ดจากชุด VCP05 นั่นเอง ในวันที่ 26 สิงหาคมนะครับไทยแวนการ์ดได้เปิดตัวแวนการ์ดชุดใหม่นะฮะออกมาเป็นบล็อกสุ่มเนาะเป็นชุด VCP05 ก็คือตัวของชุดนี้กันเลยนะครับซึ่งชื่อชุดของเขานะครับก็คือ Ariel Street Revelation นั่นเองนะครับในชุดนี้ประกอบไปด้วยการ์ด 61 แบบด้วยกันนะครับแบ่งเป็น 5 clan ก็คือ clan ของ Royal Paladin Gold Paladin Oracle Think Tank Narukami แล้วก็ Nubatama นะฮะซึ่งมันก็จะเป็น clan ของพรรคพวกของไอจิเรานั่นแหละ ถ้าใครดูการ์ตูนก็จะรู้ว่าเพื่อนเขาทั้ง 5 คนเนี่ยเล่น clan นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งชุด VCP05 นะครับเป็นชุดแรกนะฮะสำหรับการเริ่มต้นภาคใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่ง unit ที่ออกมาในชุดนี้ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปบวกกับว่ามีตัวของ Imaginary Gift ที่เป็น Gift 2 ออกมาด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นชุดที่น่าเก็บมากๆนะฮะด้วยความที่การ์ดข้างในเนี่ยมันเก่งมากๆ แล้วก็มีลูกเล่นใหม่ที่ดีมากๆนะครับอย่างตัวของ Royal Paladin นะฮะก็จะมีการ์ดใบใหม่นะครับอย่างอัศวินโดดเดี่ยวแกนสล็อตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นใบที่มี skill เก่งมากๆนะฮะทำให้ Blaster Blade ที่อยู่ใน rear guard ของเราเนี่ยกลายเป็น vanguard ได้นะก็จะแบบตีเช็คได้อะไรได้ ซึ่งเป็น skill ที่ทั้งโคตรเท่แล้วก็ทั้งโคตรเก่งเลยนะครับแล้วก็อย่าง Gold Paladin นะครับก็จะมีตัวของราชสีห์แห่งอัคคีที่ลุกโชนพลาติน่าเอเซลนั่นเองนะฮะก็จะเป็น unit ใบใหม่ของสายเอเซลซึ่งผมบอกเลยว่าตีกันหัวแตกเลยนะครับสำหรับคนที่เจอโกนะตอนนี้คือมันก็ meta อยู่แล้วชุดนี้ออกมาก็คือแบบมหันตภัยร้ายของจริงเลย อย่าง Oracle Think Tank เปิดตัวสายใหม่อย่างสายซุโคโยมินะครับที่เน้นการ ride ฟรีเรียงกองเป็น chain ride นะซึ่งสามารถนำมาเล่นเสริมให้กับ Oracle Think Tank สายปัจจุบันได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อย่าง clan นารุคามิที่เปิดตัวการ์ดใหม่อย่าง Eraser Gauntlet Blaster Dragon เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Accel Slayer เลยนะครับนะมันไปชนได้ทุก clan ที่เป็น Accel และโคตรเก่งด้วย ก็คือถ้า clan Accel ไม่มี PG ก็คือตีเข้าหัวแตก dam ไหลจากแบบ1 dam ไป6 dam ได้เลยนะถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเวอร์นะครับนะแล้วก็อย่างนุบันธรรมะที่มีการ์ดใบใหม่อย่างจาเมียคองโกเนี่ยที่มี skill ในการควบคุมมือเขาที่ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ deck มันน่ากลัวมากๆเลยนะแล้วก็จะยิ่งไปกว่านั้นถ้าทั้ง 5 clan เนี้ยนำไปเสริมให้กับ format Premium หรือ format Normal Fight เนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าขนลุกมากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดจากชุดนี้ถือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับนะก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรีวิวการ์ดจากชุดนี้กันครับ ซองสุ่มของชุด VCP05 เนี่ยนะครับก็มีให้ทั้งหมด 20 ซองเท่าเดิมนะครับนะปริมาณของการ์ดหรือว่าจำนวนซองยังมีให้เท่าเดิมนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เหมายกแพ็คนะฮะก็คือทั้งหมด 20 ซองเหมาเป็นกล่องยังไงแบบนี้นะครับก็จะได้การ์ดพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะที่แถมมาให้1บล็อกเนี่ยมีให้แค่1เซตเท่านั้นนะครับนะก็ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการให้ครบอย่างละ4ก็ ต้องเปิดทั้งหมด4บล็อกด้วยกันนะครับนะก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เขาแถมมาให้สำหรับคนที่ยกบล็อกนั่นเองนะครับนะก็จะมีตัวเริ่มครับสายซุโคโยมินะครับเพราะว่าตัวของสายซุโคโยมิเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเริ่มที่เฉพาะของสายมันนะครับนะซึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าตัวของชุด CP เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้การ์ดที่เป็นระดับ common มาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ได้ให้มาในชุดนั่นเองซึ่งมันจะทำให้สายซุโคโยมิเนี่ยเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแถมเจ้าตัวของตัวเริ่มมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดหมดบล็อกเนาะฮะแล้วก็จะเป็นการ์ดที่เป็นSP แล้วกันนะครับนะซึ่งนี่ผมบอกเลยว่าเป็นฟอยล์ลายใหม่ด้วยซองสุ่มชุดนี้นะฮะได้เปลี่ยนลายฟอยล์ด้วยผมมองว่าสวยงามมากให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีนะครับเพราะว่าเราอยู่กับฟอยล์ลายเรียบๆลายธรรมดาเนี่ยมาโอ้โหตั้งแต่เริ่มภาคนะครับนะแทบไม่ได้เปลี่ยนลายเลยอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนลายแล้วผมก็ดีใจมากๆเลยนะเพราะมันสวยงามพอสมควรเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวของRising Phoenix ครับตัวเก่งสำหรับสายนารุคามิที่แบบใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะก็แนะนำให้เก็บนะฮะใครที่อยากเล่นหรูนะรู้เนาะวันนี้ก็ใช้ยาวนะครับกาเรตครับผมเป็น SP เหมือนกันนะครับนี่ความสวยงามเนาะ แล้วก็จะเป็นอาเลนนะครับของ Royal Paladin โอเคนะแล้วก็ Heal Trigger ครับสำหรับนุวัฒมะนะฮะน่ารักมากๆนะครับเป็น SP เนาะ แล้วก็จะเป็น Imaginary Gift นะครับที่เขาให้มาด้วยนะเป็น Gift 2 นั่นเองนะฮะซึ่งให้มาทั้งหมด3 clan นะครับก็จะเป็น3อันนี้เลยนะฮะนี่ประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Gift 2 คืออะไรเนี่ยสามารถลองไปดูที่เพจไทยเวนการ์ดคลับได้นะฮะรู้สึกว่าเขาน่าจะทำไว้อยู่นะครับว่า Gift 2 คืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไงบ้างตอนหลักๆก็คือคล้ายๆกับ Gift ที่เราใช้กันนี่แหละแต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนความสามารถหรือว่าลูกเล่นการใช้งานนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับการ์ดที่เขาแถมมาให้นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ อ่ะเรามาดูที่ตัวของซองสุ่มของเราก่อนเลยดีกว่านะครับนะก็มีให้ทั้งหมด20ซองนั่นแหละ มาเลยโอเคงั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะสุ่มได้อะไรกันบ้างนะฮะโอเคตัวของซองสุ่มก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เป็นซองกระดาษเหมือนเดิมนะครับนะวิธีการฉีกก็เรียบง่ายเหมือนเดิมนะตามสไตล์ซองสุ่มไทยเนาะฉีกๆดึงนะฮะโอเคมาเรามาดูกันก่อนโอเคการ์ดใบแรกนะครับจะเป็นของนุบะธรรมะนั่นเองนะครับเป็นโคคุโจเกรด1นะ ฮะนารุคามินะครับเป็น 1R เหมือนกันนะฮะผม วาง 1R ไว้นี่แล้วกันนะ แล้วก็จะเป็นตัวของบารอนนะครับแยก clan ไว้ดีกว่าเนาะ อันนี้เป็น Royal Paladin แล้วก็เป็น Triple R นะครับออกมาแล้วนะสำหรับตัวของโจโอนะฮะชื่อเขาคือ Eraser แห่งดาบพูดนะฮะโจโอใบนี้เป็นใบที่ใช้งานสำหรับนารุคามิสาย Eraser ซึ่งเก่งมากนะครับเกรด2ที่ดีมาก นี่ตรงนี้เลย โอเคซองแรกผ่านไปแล้วนะ ก็ชุดนี้จะมีการระดับ SVR ด้วยนะครับนะก็เป็นขอบทองนั่นแหละซึ่งในชุดนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดที่ระดับสูงกว่า SVR ด้วยนะจริงๆผมยังไม่ได้ไปดู rate เลยว่าเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะออกหรือเปล่าผมเห็นโรเซนเมการ์ดที่เป็นการ์ดทองด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยจะออกหรือเปล่าถ้าออกผมก็เฮเลยนะฮะอันนี้เป็นนารุคามิครับ rare นะฮะ Royal Paladin ครับ rare แล้วก็จะเป็น 2R ครับของนุบะธามะแล้วก็จะเป็น โอเคที่เป็นนาครับเป็นทริสตันนะฮะของ Royal Paladin นั่นเองโอเคตามนี้ซองที่ 2 แล้วออกมาแค่ 3 clan เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น Royal Paladin ครับ1 rare นะฮะนุบาธรรมะ1 rare นะครับนารุคามิครับ2 rare คือ Thunderbreak Dragon นะฮะเป็นเกรด3มี1ใบนะของไทยเรเซอร์ นารุคามิ แล้วก็ Royal Paladin 3R นะครับ โอเค ออกมารัวๆเนาะคือจริงๆ ชุดนี้แบบมันเก่งทุก clan เลยอะผมแนะนำว่าใครที่เล่นก็ควรเก็บไว้นะ คือมันดีมากนะฮะ แล้วก็จะเป็น Royal Paladin ครับ Oracle มาแล้ว นี่เอลผู้นำทางวิญญาณนะครับ แล้วก็ Royal Paladin แล้วก็เป็นนุบาธรรมะนะฮะหมีนะครับ ใช้งานอีกแล้ววันนี้ ชื่อมาซองต่อมา Perfect Guard ครับ ของนารุคามินะฮะ Royal Paladin ครับ ชื่ออันนี้มันนุบะธามะนะซูโอ แล้วก็โอเค เป็นการระดับ SP นะครับ ก็คือไม่มีกรอบเนาะของ Oracle Think Tank ครับ Maiden of Libra นั่นเองนะ สวยงามมากเลยนะ เฮ้ย art สวย art น่ารัก แล้วก็ไร้กรอบนะครับ ตามสไตล์ SP เนาะผมแยกมันตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคปะ clan ต่อไป จริงๆ มันมี clan หนึ่งที่ยังไม่ออกปะมี clan อีก มีนุบาแล้ว มีนารุแล้วรอยอน Oracle ยังเหลือโกพาดินยังไม่เห็นสักใบเลยนะโกพาดินน่าจะมีน้อยนะ นารุคามิ นารุคามิ นุบะธามะ แล้วก็โกพาดินมาแล้วนะครับ เป็นตัวของป้อมปราการนะโซเล็กทามินโฮเอลนั่นเองนะฮะ จริงๆจะมีตัวเกรด2ที่เล่นด้วยกันด้วยนะครับนะ โอเค มาแล้วโกพาดินประเดิมใบแรกนะ ด้วย Triple R เนาะ อ่ะซองต่อมาอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป็น Royal Paladin ครับนะฮะ เป็น Pure Bright Unicorn นะ นุบะทามะ แล้วก็นารุคามิ แล้วก็จะเป็น อ่ะกอดอนนะครับของ Royal Paladin นั่นเองนะครับเป็น 3R เนาะใบนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะ ขออนุญาตอ่านเทคผมอยากรู้เหมือนกัน ใน turn คุณ Blaster Blade ทั้งหมดที่อยู่ในช่อง van ช่อง rear จะบวก 5,000 ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้มี Blaster Blade อยู่ unit นี้ได้ boost โอ้ boost Blaster Blade ได้ น่าสนใจมากๆนะครับ นี่จะสังเกตว่าฟอยล์ในชุดนี้เนี่ยจะเป็นฟอยล์ใหม่หมดเลยนะ เออ ก็ถ้าใครชอบฟอยล์แบบนี้ก็ลองเก็บชุดนี้ได้นะ จริงๆผมค่อนข้างชอบนะส่วนตัว อาจจะเป็นเพราะเบื่อฟอยล์เก่าแล้วก็ได้นะฮะ เห็นฟอยล์ไหนที่มันแตกต่างคือแบบชอบหมดเลยนะ เออ แต่ว่ามันก็สวยดีนะ นี่ไง โอเค อันนี้เป็นนารุคามินะครับ Oracle Think Tank ฮะ แล้วก็ Oracle Think Tank ครับ นี่เป็น Battle Sister มาคารอนนะฮะ แล้วก็จะเป็นนี่ใบนี้เลยนะ โอเคโฮเอล สองใบแล้ว 3R โกพดินชื่อโอเค อ่ะ จะเป็น Oracle Think Tank ครับ Diviner Angel โอเค Royal Paladin นะครับ เป็น Pure Bright Unicorn ไบรอน แล้วก็ โอเค เกสองสายสุคุโยมินะครับนะ เทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงนะครับสุคุโยมินั่นเอง ผมมองว่าสวยงามมากเลย เพราะว่าตัวของสุคุโยมิอ่ะ art เขาอ่ะจะมีแค่ตัว unit เท่านั้นนะครับ จะไม่มีในส่วนของ background เนาะ ซึ่ง background เขาจะเป็นสีขาว คือผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทางบูชิโดทำไมถึงทำ background สุคุโยมิออกเป็นสีขาว อาจจะเพราะมันสวยงามก็ได้นะฮะ แต่ว่าพอมันมาเจอกับลายฟอยล์แล้วอะมันทำให้ลายฟอยล์มันแบบชัดมากเลย แล้วมันสวยงามมากเลยนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยสวยงามสามานะครับของ Oracle Think Tank เนาะคือจริงๆสายคุโยมิมันเก่งมากเลยนะใครที่เล่น Oracle จริงๆผมก็แนะนำเลยนะสายสุคุโยมิดีมากๆแล้วก็นารุคามิครับนารุคามิครับ Oracle Think Tank นะฮะเป็น URL นะฮะแล้วก็ SP นะครับเป็นทริสตันนะฮะโอเค อ่ะ SP ออกมา2ใบแล้ว แต่ผมยังไม่เห็น SBR สักใบหรือว่าระดับสูงกว่านั้นผมก็ยังไม่เห็นอ่ะนารุคามินะครับแคสเตอร์นะครับ ฮะ Oracle นุบะธามะแล้วก็ SP ครับซูโอนะฮะนี่ของนุบะธามะเนาะเฮ้ย art อย่างเท่อะดูดินี่เท่ไปไหนเขาบอกว่าเมื่อลงสนามนะถ้าเป็นการ์ดของเราเป็นมังกรนินจาจาเมียวคองโกนะครับอยู่ในนี้บวก 5,000 ในกรณีที่คู่แข่งทำการ call การ์ดลงมาจากมือนะฮะในการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีใน turn นี้หากไม่ call พร้อมกัน2ใบจะไม่สามารถ call ลงมาได้โอ้ดีอะลงมาตี 14,000 แล้วก็ขอมือ2ใบได้เลยโคตรโคตรง่ายแล้วก็โคตรเก่ง SP นะโอเคมาที่ซองต่อมานะครับก็คือ Royal Paladin ครับ PG นะฮะโอ้ Cowboy Angel Oracle Think Tank นะยูริเอลแล้วก็ อือหือ อือหืออือหือ อันนี้เป็น IMR นะครับ Oracle Think Tank โอ้โห โลเซนเมกัสครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นนะฮะการ์ดจากชุด VCP05 นะครับจะมี IMR ออกมาทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะครับนะมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นแกนสล็อตนะครับแล้วก็จะเป็นบัสเตอร์เบดนะฮะแล้วก็จะเป็นโลเซนเมกัสที่เป็นการ์ดทองเลยอะใบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นโลเซนเมกัสที่เป็นลายเซ็นซึ่งความ rare ของมันอะก็คือตัวของโลเซนเมกัสที่เป็นใบทองใบนี้ถ้าใครเปิดได้ก็คือโคตร rare เพราะว่ามันมีแค่30ใบในประเทศเท่านั้นส่วนโลเซนเมกัสใบนี้ก็คือ rare เหมือนกันเพราะมันมีแค่100ใบในประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นมาอยู่กับเราแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดานานๆทีช่องเราจะเปิดได้อะไรแบบนี้บ้างนะครับนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะโอเคแล้วก็จะเป็นตัวของไดโดคุนะครับนะที่เป็นนุบะธรรมาเนาะแล้วก็มิสึคาเซนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของThunder Break Dragon นะที่เป็นนารุคามิแล้วก็จะเป็น VR นะครับของ Go Paladin นะฮะอย่างตัวของ Platina A Cell นั่นเองนะครับนะตัวงามใบนี้โคตรเก่งใบนี้เก่งมากเลยนะใครที่เล่น Go Paladin ต้องเก็บนะฮะ ใช้งานแน่นอน อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Oracle Think Tank ครับ Royal Paladin นะครับ Royal Paladin แล้วก็นุวัฒมะนะครับ BR นะฮะที่เป็นอสูรมังกรนินจาจาเมียวคองโกนั่นเองนะครับ ใบนี้ก็รีดมือมหาโหดเหลือเกิน การที่เป็นระดับ BR จะมีฟอยล์เคลือบนูนด้วยนะก็ค่อนข้าง โอเคเลย ไม่รู้เห็นไหมนะโอเคแล้วก็ Oracle นะครับ Oracle Oracle แล้วก็ Oracle ยกทองอันนี้เป็นตัวของเทพธิดาจันเซียวนะสุโคโยมิเกรด1นะโอเค จะหมดละ อันนี้เป็น Royal Paladin ครับสำหรับลามูรักนะฮะ นุบะทามะ นารุคามิ แล้วก็เป็นใบนี้ครับสำหรับโซทมินนะคาเฮดินโกพาดินเนาะเป็นเกรด2ที่นำมาเล่นกับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็เป็นนารุคามิครับ Oracle Think Tank ฮะ Royal Paladin ครับ แล้วก็ Royal Paladin ครับสำหรับ VR นะฮะอัศวินโดเดียวกันสล็อตเนาะ skill เขาดีมากๆนะครับ ก็คือการที่ทำให้เธอเราเนี่ย ตัวของบัสเตอร์เบดที่อยู่ในแถวหน้าเราเนี่ย จะกลายเป็นแวนการ์ดด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งบัสเตอร์เบดจะตีเช็คได้ แล้วก็ตีมีคีด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก บวกกับว่าเขาจะปั๊มพลังให้บัสเตอร์เบดได้ด้วย โอเค สำหรับ BR Royal Paladin เนาะ แล้วก็ ซองต่อมา โอเค จะเป็น Convoy Angel นะครับฮะ อันนี้เป็นนุบาธามะเทนโดคองโกนะครับ นุบาธามะ แล้วก็ ใบนี้ครับ จะเป็นเทพธิดาจันเพนนะครับซึคุยามิเนาะเกรด3นี่สวยงามมากๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคซองต่อมาเป็น Oracle Think Tank ครับนารุคามิ นารุคามิ แล้วก็ SP ครับสำหรับ Thunderbreak Dragon นั่นเอง ตอนนี้ ชุดๆนี่สวยงามมาก ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ชื่อ โอเค Royal Paladin ครับพลักอาชานเตอร์นะครับ แคสเตอร์นะฮะลูโคมิ Oracle Think Tank นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น VR ครับ ของนารุคามินะฮะ หรือว่า Eraser Gauntlet Buster Dragon นั่นเองใบนี้คือโคตรเก่ง คือถ้าไปเจอแคน Excel เยอะๆเนี่ย แล้วเขาแบบว่ามี PG คือตัวตีหัวแตกตายแน่นอนนะ คือแบบโคตรหนักใบนี้หนักมากจริงๆ โอเค ประมาณนี้ นั่นเองก็โอเคนะครับ หมดกันไปแล้วนะสำหรับซองสุ่มแจกชุด VCP05 นั่นเองนะครับนะก็ ผลประกอบการก็ ค่อนข้างโอเคนะครับนะตัวของ SP ที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 5 ใบด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราเปิดได้ rate ที่เป็น IMR หรือ SBR เนี่ยมันจะเอามาแทนใน SP 1 ใบเนาะเราจะได้ SP แค่4ใบ แล้วก็บวกกับการ์ดที่เป็น rate พิเศษเนี่ยอีก1ใบ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ มันก็ถือว่าค่อนข้าง rare แต่ว่าคนอาจจะใช้ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าถ้าใครจะเล่นสายสุคุโยมิเขาก็จะเล่นตัวเล่นอีกตัวหนึ่งแหละเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นสายอื่นก็สามารถนำพวกโรเซนเมกัสพวกนี้นำไปเสริมเล่นได้นั่นเองนะครับนะ ก็โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการที่เราสุ่มได้เนาะ ส่วน rate ของแต่ละ clan อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละ clan ได้อะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เรียง rate มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละ clan เนี่ยจะให้ rate มาเท่าไหร่บ้าง ซึ่งบอกกันว่า rate ของแต่ละบล็อกมันจะไม่เท่ากัน แต่มันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับนะ การ์ดที่มันมีระดับสูงหน่อยหรือว่าการ์ดที่มันจำเป็นต้องใช้เนี่ย ส่วนใหญ่จะออกแค่ประมาณบล็อกละ1-2ใบเท่านั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเก็บให้ครบก็แนะนำให้เปิด4บล็อกนะครับ มันจะได้การ์ดครบอย่างละ4แน่นอนนะฮะ ซึ่งเรามาดูที่ clan แรกกันก่อนแน่นอนว่า clan นี้น่าจะอยากรู้กันเยอะสุดเนาะก็สำหรับ Royal Paladin เนาะก็จะได้เกรด3เนี่ยจะเป็นแกนสล็อตนะฮะ1ใบนะเป็นไบรอน1ใบนะครับแล้วผมจะได้คนนี้มา2ใบด้วยกันนะครับ ตามนี้เนาะจะเป็นเกรด2นะฮะผมจะได้กอร์ดอน1นะครับนะจะเป็นรามูรักนะ2ใบแล้วก็จะเป็นลุงนะบารอน2ใบนั่นเองตามนี้โอเคนะ แล้วก็จะเป็นเกรด1นะครับจะได้อย่างละ2หมดเลยนะฮะ PG Tristan นะครับนะเป็นยูนิคอนแล้วก็จะเป็นตัวของพลักเอนชานเดอร์เนี่ยได้มาทั้งหมดอย่างละ2หมดเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้ โอเคตามนี้เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโกพลาดินนะครับนะโกพลาดินเนี่ยมีการ์ดอยู่ในชุดนี้น้อยมากๆนะครับนะจะมีแค่ VR ได้มา1แล้วก็จะเป็นตัวของเกรด2นะฮะโซทามินคาเฮดินเนี่ย1ใบแล้วก็จะเป็นโฮเอล2ใบแค่นี้เลยนะสำหรับโกพาดินเนาะซึ่งจริงๆมันก็มีแค่นี้แหละสำหรับใน clan มันนะแล้วก็จะเป็น Oracle Think Tank นะครับนะซูโคโยมิได้แค่1เท่านั้นนะครับเกรด3 UDL ครับ2ใบนะฮะแล้วก็จะเป็นฟูจิริเมกัสนะครับเพิ่มได้ให้เป็นการ์ดเนี่ย2ใบด้วยกันก็จะเป็นเกรด3 5ใบตามนี้นะครับนะเกรด2ครับเทพธิดาดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวซูโคโยมิเนี่ยผมได้มา1ใบด้วยกันนะครับจะเป็นไลบราครับได้มาทั้งหมด1ใบนะฮะ แล้วก็จะเป็นเมคารอน2ใบนะครับนะแล้วก็เป็นคอนวอลเอ็งเจิล2ใบด้วยกันตามนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นเกรด1ครับจะเป็นเทพธิดาจันเซียวนะฮะ1ใบสุโคโยมิเนาะกระต่ายครับ1ใบซาชา2ใบนะครับแล้วก็จะเป็นDiviner Angel 4ใบเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับ Oracle Think Tank นะฮะแล้วก็จะเป็นนารุคามิครับจะได้ VR มา1ใบด้วยกันนะครับคือ VR มันการันตีทุกบล็อก1ใบอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ต้องสงสัยก็ได้นะครับมันได้แค่1ใบนั่นแหละแล้วก็จะเป็น Thunderbreak Dragon นะ2ใบแล้วก็จะเป็นLand Shocker Dragon 4ใบนะฮะได้มาถึง4ใบ1บล็อกได้เต็มแล้ว นะฮะโอเคเกรด2ของนารุคามิครับผมจะได้เป็นซุยตันนะครับ2ใบด้วยกันแล้วก็จะเป็นตัวของ โจโอใบใช้1ใบแค่นั้นเกรด2นะฮะเกรด1ครับผมจะได้เป็นตัวของแคสเตอร์นะฮะ3ใบ PG 4ใบนะครับ ไรนะฮะ1ใบเนาะแล้วก็จะเป็นไก่บัน1ใบตามนี้โอเคปะแล้วก็จะเป็นนุบัตธรรมะนะครับจะเป็นจามีคองโกนะฮะ1ใบเนาะจะเป็นมิสึคาเซะ1ใบแล้วก็เป็นเกรด3ใบนี้นะครับนะเทโดคองโก2ใบด้วยกันนะครับ โอเคมีครับได้มา1ใบนะครับแล้วก็จะเป็นไดโดคุ3ใบนะแล้วก็จะเป็นซูโอเนี่ย1ใบใบใช้งานโอเคแล้วก็จะเป็นโคคุโจนะฮะ3แล้วก็จะเป็นเกรด1ใบนี้นะครับซูมุจิบาโชนะ2ใบตามนี้นะครับนะ โอเค ก็นี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ rate การ์ดจากชุด VCP05 เนาะแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่อย่างนี้ทุกบล็อก บางใบอาจจะมีเพิ่มมีลดก็แล้วแต่บล็อกนะฮะยังไงมันก็จะออกครบ 80 ใบด้วยกันนะครับใน 1 ซองเนาะแล้วก็ SP อย่างที่บอกก็มี 5 ใบนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้รวม SP นะ ใครได้ SP อะไรก็แล้วแต่นั้นนะครับ SP มันก็มาจาก Triple R นั่นแหละ ที่มันมีแบบ rate SP ด้วยเนาะซึ่งก็จะไม่ได้รับรวมอยู่ใน rate นั้นนะฮะก็คือถ้าได้ SP ก็คือได้มาเป็นพิเศษ เป็นใบพิเศษเพิ่มขึ้นมาเลย ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะประมาณนี้ครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมมีตัวของ SBR มาโชว์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทคิดแอนคิดด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้รีวิวเนาะทั้งตัวของชุด VCP05 บล็อกนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ SBR ที่ให้มาโชว์ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค SBR ในชุดนี้เนาะมี 5 clan ด้วยกันก็จะมีทั้งหมด 5 ใบนั่นแหละนะฮะก็จะเป็นสุโคโยมินะครับเทพธิดาจันเพนสุโคโยมิเนาะอันนี้ก็จะเป็นขอบทองนะฮะนี่สวยงามนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของโกพลาดินนะครับ พาติน่าเอเซลนี่โคตรสวยนะ ด้วยความที่โกพลาดินอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าแบบนักรบทองคำอ่ะแล้วยิ่งการ์ดมันเป็นสีทองก็คือโคตรเท่นะฮะพาติน่าเอเซลก็คือหล่อมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวของแกนสล็อตครับนะฮะสวยงามอยู่แล้วนะฮะเป็นสุดหล่อพระเอกของเรานะ แล้วก็ เป็นตัวของจาเมียคองโกนะครับลายสีทองที่แบบเป็นลายคลื่นลมอะไรเงี้ยซึ่งเท่มากนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของกอเลตบัสเตอร์นะครับของนารุคามิสีทองสวยงามนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดระดับ SBR ที่มีให้ในชุดนี้เนาะซึ่งใน1บล็อกเนี่ยจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีทั้งตัวของแกนสล็อตที่เป็น IMR บัสเบต IMR นะครับหรือว่าจะเป็นโรเซนเมกัสที่มีสมให้เป็นพิเศษด้วยนะครับที่เป็น IMR ทั้ง 2 แบบนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดจากชุด VCP05 เนาะมีพวกไอ้พวกนี้ติดมาให้นะฮะใครอยากใช้กิฟต์2ก็สามารถเปิดชุดนี้ได้ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเปิดชุดนี้ใน My Turn Z นะครับมีขายด้วยนะฮะก็4ใบ90ครับเป็นลายฟอยล์นะฮะแล้วก็พลิกหน้าหลังด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฟอยล์และอันนี้ก็จะเป็นธรรมดาเนาะสำหรับลายกิฟต์นะฮะใครที่อยากจะได้กิฟต์2ก็ลองไปดูในเว็บ My Turn Z ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่มีให้แถมให้สำหรับทุกบล็อกเนาะเปิด4บล็อกก็ได้อย่างละ4ไปเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้ครับนะฮะสำหรับคลิปรีวิวการ์ดจากชุด VCP05 นะครับนะก็เป็นชุดที่น่าเก็บอีกชุดหนึ่งนะครับนะใครที่อยากจะเก็บ CP ได้การ์ดฟอยล์มาใช้งานนะครับนะหรือว่าอยากจะเอาการ์ดใหม่เนี่ยมาเสริมให้กับชุดเรานะครับนะถ้าสมมติว่าไม่อยากจะรอ BT อยากจะเปิด CP ไปเลยเนี่ยก็สามารถเก็บชุดนี้ได้น่าสนใจมากๆนะครับนะก็ชุด VCP05 บล็อกนี้นะครับก็มีราคากล่องละ800 บาทนั่นเอง หรือว่าตกซองละ 40 บาทด้วยกันนะครับนะก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านการ์ดทั่วประเทศนะเนาะก็ลองไปดูร้านการ์ดใกล้บ้านก็ได้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3อ่ะ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปเลยนะครับนะก็จริงๆแล้วเนี่ย ทางทิดแอนคิดเนี่ยวางขาย Deck Holder ออกมาพร้อมกับ VCP05 ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ออกมาทั้งหมด 2 ลายครับ ก็จะเป็นลายของเจ้าตัว Dragonic Overlord The Great นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของMessianic Lord Buster นะฮะ ก็นี่ลายประมาณนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นนี่ IG ของเรานะฮะอยู่ข้างกล่องด้วยเนาะข้างหลังเป็นลาย Imaginary Gift นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น Clan Icon นะครับนะ ส่วนอันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็จะเป็นตัวของไคโทชิกิเนาะอยู่ด้านข้าง ข้างหลังเป็นมองทะลุเข้าไปข้างในเห็น sleeve เห็นการ์ดได้นะครับ แล้วก็เป็นลายของ Imaginary Gift เนาะข้างๆเป็นตัวของ Icon Clan Kagero นะครับนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้เนาะ Deck Holder เนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ 100 บาทนะครับ ก็ใครที่เล่น 2 clan นี้ หรือว่าใครที่ชอบลายกล่องทั้ง 2 อันนี้ก็สามารถซื้อใส่ deck ได้ ใส่ sleeve ใส่ซองคุมแข็งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะ เป็นขนาดกล่องที่ standard อยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 2 กล่องนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ